นะครับซึ่งตำนานนี้มีชื่อว่าตำนานเขาพญาโฮ้งนะครับเป็นเตมาของชื่ออำเภอกงหราไซมันได้เจอกงหราบางคนก็พูดถึงว่าอำเภอกงหราแปลกๆต้องอยู่ในม่องแหมนกับมันอยู่ นะครับซึ่งนะครับเผื่อแม่เป็นการเสียเวลาของตาแรงเลยกับมันยาวเพราะฉะนั้นเข้าเนื้อเรื่องเลยว่า มันเป็นมีเนื้อเรื่องมาอย่างไงนะครับผมกับฟังมานะครับเคยเอานี่ตำนานเรื่องนี้ไปแข่งไล่ๆเวทีก็ได้มาอันดับที่3นะครับได้มา2เวทีนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องมันมีอยู่ว่ามีครอบครัวอยู่ครอบครัวนึง นะครับซึ่งมีโลกชื่อนายแดงเป็นนามสมมุตินะครับก็รู้แต่ชื่อนางโองนะครับนางโองซึ่งเป็นแม่ของนายแดงนะครับ ซึ่งมีครอบครัวเนี้ย พอคือผัวเสียชีวิตพอผัวเสียชีวิตนางโองก็ได้ผัวไม่เลยนะครับ เก๋าผัวไม่หมอผัวไม่กับ ชื่อนายคำนะนายคำกับนามสมมุติเหมือนกัน ทีนี้กับนางโองพอได้ผัวไม่ปั๊บ กับ
ตำนานคุณเรื่องวันกับ
ซึ่ง นายแดงกับนายคำนี่ไม่โต้รู้กันระหว่างผัวเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะไม่โต้รู้กันแต่ทีนี้กับ นายแดงนะ ลูกของนางโองมันเลี้ยงนกเขาจะว่าไว้ตัวนึง ซึ่งเป็นมรดกตกต่อจากพ่อของนายแดงนั่นแหละ แต่เสียชีวิตไปนานแล้วก็พ่อก็มองไปให้ว่าลูกแดงมึงเลี้ยงไว้ดีจ้ะนกตัวนี้เป็นนกสายพันธุ์พิเศษ กะทีนี้กับ เลี้ยงนายแดงก็ดูแลมันเป็นอย่างดีเลี้ยงเป็นอย่างดีให้อาหารให้ไร กับนายคำผู้เป็นพ่อเลี้ยง ก็แอบแล่นายแดงแล่ทุกวันแล่ทุกวัน
เป็นเก้ง
กะรู้ว่านกเขาจะว่าตัวนั้นเป็นสายพันธุ์พิเศษห้าอย่าง เป็นสายพันธุ์ตับข้าว แล้วก็นายแดงนายข้ามมันก็รู้ด้วยว่านกเขาจะว่าตัวนี้ถ้าใครได้กินนะ จะอยู่ยงคงกระพัน นายคำผู้นางองค์เนี้ยก็เลยออกอุบายตีกินนกเข้าวันเลย ก็เลยไปตั้มเป็นไข้ตั้มเป็นไม่สบาย กับทีนี้ก็ไปบอกนางองค์ว่า เมีย นี่ตา เขาได้กินนกเขาจะว่าตัวนี้ก็ต้องให้ค่าย กะทีนี้นางองค์ก็ลำบากใจเพราะว่าโลกอันรักนะกับนกเขาจะว่านะ กะนี่ก็ด้วยความรักพัวมากว่ารักโลกนะ <laughs> ก็ไป นางโอ่งก็ไปใจอยู่ไปหาของตลาดก็บอกว่าแดงเออมึงไปหาของมากินมั่งก็ไปเอาไปปาน ก็นายแดงก็ด้วยคำสั่งก็แม่ก็ทำตามก็ออกไปจวงงั้นเลยทีนี้นางโอ่งก็ไปจับนกเข้าไร่มาเจียดมันโอ้ ทีนี้ตั้มกันนุกเลยข้างนู้นก็ดีไอ้นู้นก็ รึบแล้วหัวก็รึบแล้วก็กินอยู่นี่โรอยู่มัน ลงวิเศษนะ กาที่นี่กับพอนายแดงออกไปปั๊บนางโอ่งก็ไปถึงจับนกเข้ามาออกจากกรงเฉือดตั้งเป็นไม่โรก็ไม่ระบุไว้เอามาพัดเพชรไว้ไรนะไม่โรตรงนี้ <laughs> ก็เอามาตึง ทำเป็นอาหารเสร็จแต่ไม่ตันกิน นายแดงลบมาจากโคนกลับมาตึงมาเล่นกนายแดงก็ด้วยความรักนกนะ กลับมาเล่ไม่เห็นนกเสียแล้ว กลับไปตึงเล่ เห็นร่องรอยนะว่าเหมือนไก่มาเอานกไปเสีย ก็พุงเข้าไปในครัว ก็เห็นแล้วก็กำนายข้ามมันปอเลี้ยงมันกำลังอีกิน ไอ้นกเขาอันและไม่รู้ปัดเพชรว่าเปงว่าทำไรไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะเพราะว่าในตำนานก็ไม่ได้ระบุไว้จากนั้นแล้วกับพอเห็นปั๊บ นายแดงก็รู้นะพอว่าพอบอกว่าเป็นสายพันธุ์พิเศษก็ไปจิ้งกิน โดยที่นายข้ามมันไม่ได้กินที่ปอเลี้ยงไม่ได้กินที่ไปจิ้งกินแต่ก่อน แล้วก็ด้วยความโกรธโมโหโทสะขึ้นมา เอามีดเอาพลานไปฟันปอเลี้ยง พอฟันพับปอของเขาก็ เสียชีวิตแล้วก็ด้วยความกลัวนายแดงก็กลัวแม่หวานนะกาปอเลี้ยงก็เลยหนีไป ออกไปจากบ้าน ซึ่งไปตะหลูตึงเมืองจีน แล้วเมืองจีนตอนนั้นเกิดสงคราม
กวยกวาง
ตอนนั้นเกิดสงครามอยู่พอดี
โอ้นุกย่อยนะ
พระยากรุงจีนกับออกคำประกาศว่าถ้าใครมานำอาสานำทัพ รบชนะ จะยกเมือง และก็ยกลูกสาวและก็แต่งตั้งให้เป็นพระยากรุงจีนคนต่อไป นายแดงก็ด้วยความรู้ว่าตัวเองอยู่ยงคงกระพันกินนกเข้าอันนะ ก็เลยไปถึงข้าวไปพระราชวังบอกว่าผมนี่แหละ
โอ้ร่อย
จะนำทัพไปรบให้ชนะเอง ก็ถึงกับนำทัพวันที่เขานำทัพรบกับป้าออกกันไปรบได้เสร็จชนะ นายแดงเป็นฝ่ายชนะกับศัตรู ตันพระยากรุงจีนคนเก่ากันเลยต้องทำตามสัญญาโดยการยกเมืองยกลูกสาวให้เป็นเมียและก็แต่งตั้งให้เป็นพระยากรุงจีน คนไหม โยมาโยมาไม่รู้กี่เดือนกี่ปีว่ากี่วันนี่ก็ไม่ระบุเหมือนกัน พระยากรุงจีนคนไม่หรือว่านายแดงเนี่ยคิดตึงแม่ขึ้นมา ส่วนฝ่ายนู้นกับนางโองนู้นก็รอลูกทุกวันรออยู่ที่ตาเล่นั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเกตเล่แต่ก่อนอำเภอกงหรานะครับเขามีความเชื่ออย่างนั้น ก็นางโองก็รอทุกวันด้วยความจราภาพได้กับแกโรทรุดโทรม ก็นางไอ้นายแดงเนี่ยพระยากรุงจีนคนไม่นี่ก็คิดถึงแม่ก็ ออกคำสั่งให้ข้าราชบริพารทั้งหลายเนี่ย เตรียมเรือเตรียมไรไรไปพาอาหารไรไปอย่างดีเพื่อจะไปเยี่ยมแม่ ก็ไปถึงปั๊บลงจากสำเภา พอลงจากสำเภาข้าราชบริพารก็ลงปั๊บเมียก็ลงมา นายแดงก็ลงมา ก็ถึงจำได้นะว่าบ้านตัวเองอยู่ตรงนั้นก็มาถึงเห็นแม่อยู่ในสภาพที่ซกปลกอยู่ในสภาพที่ว่าคือรับไม่ได้เลยทีนี้ก็ไม่แรงร้อยตอนนั้นนายแดงก็พยาคงจีนคนไม่แรงร้อยเพราะว่าอาย นึกในใจว่าถ้าตัวเองบอกว่านี่คือแม่ของเขาต้องอายข้าราชบริพารก็ว่าอายเมียเนี่ย ก็เลยบอกว่า กลับกันเถิดแต่นางโอ้มันจำได้ว่าเป็นลูกโดยสัญชาตญาณผู้คนเป็นแม่ ก็ว่าเนี่ยคือจำได้ว่าลูกแดง ก็เลยเรียกลูกลูกลูกแต่เนี่ยนางบอกว่าไอ้ไรตัวไหนไรอยากข้ามมา คือไอ้นวลคือลูกลูกเอ้ยดีใจแล้วตามภาษาแม่ลูกที่ให้กูได้เอ้ยลูกตามตาเลย แต่ว่าครั้งนี้ไอ้ไรตัวไหนไรไรไม่รู้จัก ตันใดตันนั้นน้ำตาผู้เป็นแม่น้ำตานาง
ลง
เลยเป็ด
มัน แฟดแฟด
เลยเหมือนเป็นไส้เหลือด้วยลูกมาทำแบบนั้นด้วยความนั่นก็คือไม่อยากจะแจงลูกแต่มันลุดออกไปว่าไอ้ตายโหง ไอ้ยิบให้ตายโหงมึงอย่าลบถึงเรืออย่าลบถึงเมืองจีนเลยไอ้เรือผู้วิบัติ ตันใดนั้น ด้วย ตันใดนั้นก็เกิดคลื่นลมพายุพัดเรือไรนั้นหมด กงเรือสำเภานั่นแหละ ทุกคนตายหมดนางโองก็ตายกงเรือสำเภานั้น หักไปปักอยู่บนเขา เขาทราบเป็นหิน นั่นแหละกง แล้วคำว่าร่ามาจากไหนมาจากคำว่าเนื้อน้ำร่าแปลว่าเนื้อน้ำนั่นแหละเป็นที่มาของกงหราอำเภอกงหรามีคำขวัญว่า เขาบรรทัดงามสง่าธรรมชาติเพลินตา จำอุราน้ำตกผลไม้ดกรสอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงเอ้ย มุก ไม่มีไข่ใหญ่ เขาบรรทัดงามสง่าธรรมชาติเพลินตาจำอุราน้ำตกผลไม้ดกรสอร่อยนะครับก็ยังไม่เกี่ยวกับอุรา
นึกถึงอะไรอยู่
ผมได้ มีตำนานจะมาเล่าเพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับตาเล่งตายไม่จับอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ที่ใจคำย่ำไปกับเพื่อตลอดในการลานะครับก็ต้องขออภัยไว้ในนาทีนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มันได้